อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้เรากลับมาเรียน รู้ใหม่นะคะนักเรียนในหัวข้อเรื่องการลบจำนวน3จำนวนนะคะนักเรียนยังอยู่ในบทที่5อีกเช่นเดียวกันก็คือการบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน20แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องการลบจำนวน3จำนวนนะคะนักเรียนเอานักเรียนดูต่อเลยนะคะ3จำนวนเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนักเรียนจุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถหาผลลบของจำนวน3จำนวนนะคะนักเรียนดูต่อนะคะ อันนี้เป็นการหาผลลบจำนวน3จำนวนนะคะนักเรียนก็คือ15ลบ7ลบ5นักเรียนมาดูนะคะ15ลบ7ลบ5 15คือตัวตั้ง1คือ7คือตัวลบตัวที่1ต่อไป5คือตัวลบตัวที่2นักเรียนมาดู15ลบ7ลบ5ขั้นแรกนะคะ15ลบ7คำตอบเราจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน15ลบ7ได้เท่ากับ8นะคะนักเรียน15เอาออกเสีย7ได้เท่ากับ8ทีนี้ตัวลบตัวที่2ก็คือ5เราเอาจำนวน5มาลบกับจำนวนที่เราลบไปแล้วก็คือตัวตั้งคือ15ลบกับ7คือตัวลบตัวที่1คือ7คำตอบเราจะได้เท่ากับ8ทีนี้เราเอามาลบกับจำนวน5คือตัวลบตัวที่2คำตอบเราจะได้เท่ากับ3นะคะนักเรียน นะคะนักเรียน ดูช้าๆนะคะต่อไป ตัวลบ ต่อไป15ลบ7ลบ5จะได้เท่ากับเท่าไหร่15คือตัวตั้ง7คือตัวลบตัวที่1 5คือตัวลบตัวที่2ทีนี้เรามาดูวิธีการนะคะ15ลบ7ลบ5อันนี้15ลบ7คำตอบเราจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนจะได้เท่ากับ10นะคะนักเรียนเราเอาจำนวนที่เราลบ15ตัวตั้งมาลบกับจำนวน5ตัวลบตัวที่2จะได้คำตอบเป็น10มาลบกับจำนวนตัวลบตัวที่1ก็คือ7คำตอบเราจะได้เท่ากับ3เหมือนกันไหมคะนักเรียน ดูนะคะเหมือนกันไหมเหมือนกันนะคะ ต่อไปหาผลลบ16ลบ9ลบ6นะคะนักเรียน16ลบ9จะได้เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนดูนะคะตัวตั้งคือ16ลบกับ9คือตัวลบตัวที่1จะได้เท่ากับ7ทีนี้6ตัวลบตัวที่2 7ลบ6จะได้เท่ากับ1ต่อไป16ลบ9ลบ6อีกเช่นเดียวกันก็คือ16ลบ16ตัวตั้งลบกับ6ตัวลบตัวที่2คำตอบเราจะได้เท่ากับ10ทีนี้9เป็นจำนวนลบตัวที่1มาลบกับ10จะได้คำตอบเป็น1นะคะนักเรียนเหมือนกันไหมคะเหมือนกันนะคะ ต่อไปมาดูหาผลลบ ข้อที่1 12ลบ4ลบ8นะคะนักเรียน12ลบ4ลบ8เอานักเรียนดู12ลบกับจำนวนตัวลบตัวที่1ก็คือ4คำตอบจะได้เท่ากับ เท่าไหร่นักเรียนดูนะคะคุณครูได้สร้างตารางขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยม มีทั้งหมด12วงกลมแต่ตารางจะมีทั้งหมด10ช่อง ลบออกเสีย4เอาดูคุณครูกากบาทออก4อ่ะส่วนที่เหลือก็คือคำตอบได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ8 8ไปลบกับจำนวนตัวลบตัวที่2ก็คือ8เพราะฉะนั้น8ลบ8นะคะนักเรียน8ลบ8จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนดูนะคะ จะได้เป็นจำนวน0นะคะ8ลบ8จะได้เป็นจำนวน0ต่อไป หาผลลบข้อที่2 20ลบ10ลบ9 20คือตัวตั้ง10ตัวลบตัวที่1 9ตัวลบตัวที่2เอาดู20ลบ กับตัวลบตัวที่1ก็คือ10 20ลบ10ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่เอาดูในตารางเลยนะคะมีทั้งหมด20วงกลมทีนี้ คุณครูกาออกเสีย10ส่วนที่เหลือก็คือ เท่าไหร่คะนักเรียน10นะคะนักเรียน10ลบกับจำนวนตัวลบตัวที่2ก็คือ9 10ลบ9ก็ได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ที่เหลือมีอยู่1วงกลมอ่ะ เหลือ1นะคะนักเรียน อันนี้เป็นการหาผลลบนะคะนักเรียนต่อไปการหาผลลบข้อที่3 17ลบ2ลบ7เอานักเรียนดูต่อนิดนึงนะคะ17ลบ7เอามาดูคุณครูสร้าง แผ่นสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะนักเรียนก็คือมีทั้งหมด20วงกลม ทีนี้17ลบ7คุณครูกากบาท17ลบ7ก็เหลือ10ลบกับจำนวนตัวลบตัวที่1ก็คือ2คำตอบจะได้เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนดูนะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ8นะคะนักเรียนได้เท่ากับ8นะคะ เอาดูต่อค่ะนักเรียนดูต่อนะคะ เอานักเรียนดูต่อหาผลลบข้อที่4 16บวก16ลบ3ลบ6 16ลบ3ลบ6นะคะนักเรียนเอานักเรียนดูในตารางสี่เหลี่ยมอีกเช่นเดียวกันก็คือ16ลบ6 16ลบ6คำตอบจะเป็นเท่าไหร่นักเรียนมาดูนะคะเหลือเท่าไหร่คะนักเรียนเหลือ10นะคะนักเรียนเหลือ10ทีนี้เอามาลบกับจำนวนตัวลบตัวที่1ก็คือ3คำตอบจะได้เท่ากับ เท่าไหร่คะนักเรียนจะได้เท่ากับ7นะคะนักเรียนจะได้เท่ากับ7นะคะนักเรียนต่อไป การหาผลลบข้อที่5 20ลบ2ลบ10 20ลบ2ลบ10เอานักเรียนมาดูในตารางสี่เหลี่ยมอีกเช่นเดียวกันมีวงกลมทั้งหมด20วงกลมนะคะนักเรียนทีนี้20มาลบกับจำนวนตัวลบตัวที่2ลบออกเสีย10 10นะคะนักเรียนคำตอบจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนได้เท่ากับ10ทีนี้10ที่เราลบออกจาก ตัวตั้งนะคะนักเรียนทีนี้จะมีเหลืออีก คือ2ตัวลบตัวที่1มาลบกับ10คำตอบเราจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนได้เท่ากับเท่าไหร่คะ10ลบ2ได้เท่ากับเท่าไหร่ให้นักเรียนนับวงกลมเลยนะคะได้เท่ากับ8นะคะได้เท่ากับ8ทีนี้มาดูต่ออีกนะคะนักเรียนก็คือการหาผลลบข้อที่6 12ลบ7ลบ5 12ลบ7ลบ5นักเรียนดูนะคะ อ่ะทีนี้12ลบ7ลบ5นะคะนักเรียนคุณครูก็ได้สร้างภาพสี่เหลี่ยมขึ้นมามีวงกลมอยู่12วงกลมทีนี้เราจะลบ5จะเหลือได้เท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่คะนักเรียน เหลือ7นะคะนักเรียนลบกับจำนวนตัวลบตัวที่1ก็คือ7ทีนี้7ลบ7จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ได้เท่ากับเท่าไหร่0นะคะ0ต่อไปนักเรียนมาดูการหาผลลบอีกนะคะก็คือข้อที่7 18ลบ3ลบ8 18ลบ3ลบ8นะคะนักเรียนดูนะคะ18ลบ8ดูตารางด้วยนะคะ18ลบ8 18ลบ8ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน18ลบ8นะคะนักเรียน18ลบ8จะได้เท่ากับ10ลบกับจำนวนตัวลบตัวที่1ก็คือ3 10ลบ3จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน10ลบ3จะได้เท่ากับ7นะคะนักเรียนวงกลมจะเหลือ7วงกลมที่เราไม่ได้กากบาทออกนะคะต่อไปการหาผลลบก็คุณครูขอสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้การลบจำนวน3จำนวนสามารถนำตัวตั้งลบด้วยตัวลบตัวที่1หรือตัวที่2ก่อนแล้วลบด้วยตัวลบที่เหลือได้ผลลบเท่ากันนะคะนักเรียน เจอกันใหม่ในคาบหน้า คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์